สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผมคนลำชีครับเนื้อหาสายมือวันพฤหัสบดีนี้ผมคนลำชีจะขอพาพี่น้องป้องปายนะครับมาเข้าสู่หัว สู่สวนข้างบ้านพี่สาวบ้านพี่เขยนะครับเดี๋ยวมื้อนี้คนลำชีจะพาพี่น้องมาเบิ่งในส่วนของการ ปลูกในส่วนของหน่อไผ่สะดิ้งแล้วก็รดน้ำหน่อไผ่สะดิ้งหลังจากที่ปลูกซับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเบิ่งนำกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องป้องปายอันนี้คือหน่อไผ่สะดิ้งที่ พี่เขยปลูกแล้วนะครับนี่ เมื่อเช้าคนลำชีแม่บ่ท่านไปธุระอยู่นี่ครับหน่อไผ่สะดิ้ง ที่ปลูกลงหลุมเลยนะครับนี่ ครับคนลำชีพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่ครับนี่หนึ่งต้นนะครับปลูกลงไปแล้วหนึ่งต้น หนึ่งต้น ปลูกอยู่ข้างบ้านด้านทางทิศตะวันตกเหรอครับพี่น้องนี่ นั่นอีกหน่อหนึ่ง ปลูกไปเรื่อยๆวันนี้เรากำลัง พี่เขยกำลังกัน รดน้ำอยู่กำลังเอาสายยางมารดน้ำเมื่อเช้าบ่ได้ถ่ายตอนปลูกให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวมื้ออื่นสินำ ให้พี่น้องเบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง มื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้าค่อยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อการปลูก นี่ครับหน่อไผ่สะดิ้ง พี่น้อง ปลูกนะครับขุดหลุมลึกปานใดพี่เด่น ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนพี่น้องสำหรับการขุดหลุมปลูกไผ่สะดิ้งนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นคนลำชีจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งอีกรอบนึง แต่วันนี้ให้เบิ่งตอนปลูกซะก่อน ความห่างประมาณ จักเมตร ความห่าง ประมาณสามเมตรนะครับพี่น้องนี่ไผ่สะดิ้งนี่อันนี้หลังจากที่พี่เขยปลูกแล้วนะครับ ความความลึกอยู่นี่ประมาณ ประมาณสามสิบเซน สามสิบถึงห้าสิบเซนนะครับลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของปุ๋ยเนี่ยจะใส่ในส่วนของพวกไอ้ พวกใบไม้ใบไหลที่ว่าเป็นปุ๋ยหมัก มาใส่ก่อน นะครับหลังจากปลูกเราก็ใส่ปุ๋ยเป็นเม็ดนะครับลงไปปุ๋ยยังพี่เด่นเป็นเม็ดเนี่ย เนี่ยเป็นเม็ดเนี่ย ปุ๋ยยูเรียรองพื้นนะครับหลังจากขุดหลุมแล้วประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนนะครับความลึกแล้วก็นำในส่วนของ เอ่อไผ่ต้นไผ่สะดิ้งเนี่ยมาลงนะครับหลังจากนั้นก็ใส่ดินกบแล้วก็ปุ๋ยยูเรียรองพื้น อันพี่เคยแล้วก็ลั่งรถอยู่นะครับพี่น้องปองไปนี่เห็นบ่ อันนี้ปลูกเลาะข้างบ้านบริทา ทาในส่วนของพันธุ์หน่อไผ่สะดิ้ง ติดสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับต้นเขาก็ไม่ใหญ่ปานใดหรอกพี่น้องสูงก็บ่บ่เกินจัก สิบเมตรป่ะ ประมาณหลังคานี่แหละพี่น้องบ่สูงดอกบ่สูงปานใด ประมาณนี่ หลังคานี่บ่นี่สองทางเด่นนี่ประมาณนี่ บ่สูงปานใดดอกพี่น้องประมาณ จักสิบกว่าเมตร นี่ครับไผ่สะดิ้งปลูก นี่ครับ บัดนี้ถามว่า หลังจากปลูกแล้วนี่ ประมาณจักเดือนก็สิบเดือนติ สิบเดือนได้เก็บเกี่ยวเลยนะครับพี่น้องได้เก็บได้เก็บ ได้ได้เก็บเลยว่าเถอะนี่
รักษาดีก็เก็บ
เจ็ดเดือนนี่ถ้าเฮาดูแลรักษาดี เขาจะออกหน่อให้เลยพี่น้อง นี่เราหดให้เบิ่งนี่ นี่ครับ นี่หดไผ่สดิ้งอยู่นี่ อันนี้ปลูกแล้วประมาณ เจ็ดเดือนนะครับพี่น้องเจ็ดเดือนเนี่ยไผ่เขาโตเต็มที่เนี่ยจะออกหน่อให้เก็บเลยนี่ นี่พี่น้องกันว่านี่ หน่อไผ่สดิ้งนี่ ประมาณเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนไผ่โตเต็มที่ออกหน่อตลอดปีนะครับพี่น้อง ออกหน่อตลอดปี นี่คนลำชีพี่น้องเบิ่งอยู่นี่นี่พี่เคยเล่ารดน้ำอยู่นี่ นะครับ ฮะ พูดแล้วมาจากทางไร่คู่ดวนพูดแล้ว อยากได้อยากได้พี่น้องเกษตรกรอยากได้พันธุ์ในส่วนของไผ่สดิ้งนะครับติดต่อ มาหาคนลำชีเลย นะครับมีหน่อไผ่ให้ ตลอดฤดูกาลนะครับบ่อึดบ่อยากพี่น้องหลายหน่อไผ่สดิ้งนะครับ ถามว่าหน่อไอ้ไผ่สดิ้งเนี่ย เป็นในส่วนของไอ้อาหารที่ พี่น้องบ้านเฮา นะครับสามารถที่จะ ใส่รับประทานได้นะครับกับน้ำพริกต่างๆหรือว่ามาแกงมาออม นะครับมาต้ม เป็นผักข้างเคียงกินกับพวกน้ำพริกป่น พวกป่นพวกลาบพวกนี่ได้เบิดพี่น้องหมดนี่ไผ่สดิ้ง นี่พี่เคยกำลังหดอยู่นี่นะครับนี่ กำลังรดน้ำอยู่นี่ นี่ไผ่สดิ้ง อายุอานามนะครับหลังจากลงดินแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยอายุการปลูกเจ็ดเดือนนะครับหลังจากหน่อไผ่โตขึ้นมาประมาณความยาว ประมาณจากสิบ เจ็ดแปดเมตรเนี่ยครับ สูงสำหลังคาเนี่ยนะครับหน่อไผ่เขาสมบูรณ์ดีแล้วเนี่ย พี่น้องปองปายนะครับสามารถที่จะมา ใส่บริการได้เลยนะครับอายุเจ็ดเดือนก็สามารถเก็บ เก็บหน่อได้เลยนะครับ หน่อเขาที่จะออก ตลอดนะครับพี่น้องหน่อจะออกตลอด หน่อจะออกตลอดเนี่ย บอกเลยว่า เป็นหน่อไผ่ที่มาจากทางไอ้ อำเภอ ภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับพี่น้องจากทางไร่ ไร่คู่ดวนนะครับไร่คู่ดวนเพิ่นเป็นไร่หน้า แปลงหน้าสาธิตผสมผสานมากมายหลากหลายอย่างนะครับที่พาพี่น้องปองไปกับหลานน้องสาวน้อยไปตกปลาหมดละนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับอยากจะได้ในส่วนของหน่อไผ่สดิ้งนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับบอกคนลำชีเลยนะครับจะเอาเท่าไหร่นะครับผมก็มีเคยจะแปลนำมาบริการให้นะครับพิกัดอยู่บ้านท่าเรียนตำบลชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องคอมเมนต์มาใต้คลิปคนลำชีเลยนะครับนี่คือหน่อไผ่สดิ้งนะครับหลังจากปลูกปลูกติดแล้วนะครับพี่น้องเนี่ยหน่อไผ่สดิ้งเนี่ย หลังจากปลูกติดแล้วนะครับเก็บกินได้ตลอดปีนะครับเก็บได้ตลอดปีบ่แม่นบ่คือหน่อไม้บ้านเฮาได้เพียงพี่น้อง จะบ่คือหน่อไม้บ้านเฮา นะครับออกตลอดนะครับหน่อไม้ออกตลอด เก็บแล้วก็มีอีก เก็บแล้วก็ขึ้นอีกนะครับพี่น้อง เก็บได้ตลอดปีนี่เห็นบ่นี่หน่อไผ่สดิ้งนี่ เก็บได้ตลอดปีแล้วพี่เด่นเนาะ บ่บ่อึดหน่อได้พี่น้อง หมายถึงว่า หลังจากช่วงที่ไอ้หน่อสะดิ้งเขาออกหน่อแล้วนะครับบ่แม่นว่าเก็บแล้วหน่อหน่อหมดไปเลยเด้เขาจะออกตลอดปีออกตลอดฤดูกาลเลยนะครับพี่น้อง ตลอดสิบสองเดือนได้ออกตลอดปีเลยนะครับ ปีหน้าฟ้าไม่ยังเก็บได้ตลอดเก็บซุมื้อนะครับพี่น้องผลผลิตจากหน่อสะดิ้งเนี่ย นะครับบัดนี้ถ้าพี่น้องเกษตรกรหรือว่าผู้ใดสนใจนะครับท่านใดสนใจก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ บอกเลยว่าทั้งผม Konluk lamchee กับพี่เขยเนี่ยมีหน่อไผ่สะดิ้งนะครับพร้อมที่จะบริการในพี่น้องป้องไปได้ นะครับ นี่ต้นหน่อสะดิ้งนะครับ เอามาจาก อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยพุ่นเด้อครับพี่น้องนี่นี่กำลังรดน้ำอยู่นี่ นี่ กำลังรดน้ำ บัดนี้อายุอานามมันก็บ่ได้หลายบ่ได้หลายเดือนนะครับพี่น้องเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนหลังจากที่ว่าหน่อไผ่ลงดินเนี่ยเติบโตเต็มที่สามารถเก็บ เก็บหน่อได้นะครับ เก็บหน่อได้เลยนะครับ เก็บหน่อไว้บริโภคด้วยจำหน่ายได้เลยนี่นะครับหน่อไผ่สะดิ้ง อันนี้ยังปลูกมันครบนะครับพี่น้องนี่ปลูกบางส่วนประมาณสัก สามสิบต้น มื้ออื่นก็จะลงแปลงด้านล่างอันนี้ Konluk lamchee เป็นธุระก็เลยให้พี่น้องปองปายเบิ่งบ่ทันนะครับ นี่เอาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับหน่อไผ่สะดิ้งเถือกน้ำอย่างงาม ปลูกเป็นแถวไรไส้นะครับ แล้วก็ เวลาเขาเป็นกอนะครับ พี่น้องเด้อ เวลาเป็นกอ Konluk lamchee จะบอกว่า กอเขาจะตั้งตรงนะครับ แล้วก็ งามเป็นร่องงามนะครับ พี่น้องบ่เป็นที่รบกวนของพื้นที่ไร่ที่นาเขาเลยนะครับ จะเป็นหน่อต้นไผ่ต้นมันนะครับ สวยงามครับพี่น้องต้นไผ่สะดิ้งเนี่ย หน่อก็บ่ใหญ่นะครับขันใหญ่เต็มที่ก็ประมาณส่ำแขนนะครับพี่น้องส่ำศากนี่แหละ แล้วก็รสชาติดีนะครับ สามารถที่จะ ไป ปรุงอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำไป เป็นส่วนผสมนะครับ องค์ประกอบในการเฮ็ดเมนูอาหารได้มากมายหลากหลายอย่าง หลังจากที่เรา ต้มกินกับไป พวกไอ้ น้ำพริกนะครับน้ำพริกป่นน้ำพริกต่างๆ พวกลาบต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถจะไปต้มยำทำแกงได้หมดนะครับพี่น้องอาหารไทยอาหารอีสานได้หมดนะครับ แล้วก็รสชาติบอกว่าจังสีเลยแซ่บนะครับ พี่น้องปองปายนะครับสำหรับมื้อนี้ผม Konluk lamchee ก็นำพี่น้องปองปายมาเบิ่งในการปลูกหน่อสะดิ้งทางบ้านนะครับบ้านพี่สาวบ้านพี่เขยที่นำหน่อพันธุ์มาจากทาง อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ เน้นย้ำนะครับ บอกพี่น้องปองปายอีก ครั้งว่าถ้าพี่น้องอยากจะสร้างรายได้นะครับ อยากจะมีรายได้จากการปลูกหน่อไผ่สะดิ้งนะครับ อยากจะได้ไปปลูกได้หัวในสวนหรือว่าไปที่ไรที่หน้าหรือว่าที่สวนนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกนะครับ บอกเลยว่าจะเอาเท่าไหร่ผม Konluk lamchee กับพี่เขยจะจัดออเดอร์มาให้นะครับเอาละครับพี่น้องผมไปครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ หน่อไผ่สะดิ้งสะดิ้งสะดิ้งนี่นี่นี่ งาม อย่างงามเลยบัดนี้มื้ออื่นก็สิปลูกลงไปพุ่นพี่น้องพุ่น ผมมีเคยยาไปมองเพียเพียเพีย มองกันเสียหญ้าได้ค่าไปพี่ นี่ครับปลูกหน่อไผ่สะดิ้ง มื้ออื่นจะปลูกด้านล่างครับพี่น้อง